สวัสดีค่ะควีนนะคะ วันนี้ควีนก็จะมาทำเควสในแมพ ฮีลลิ่งการ์เด้น นะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่สองแล้วนะคะ ทุกคนแล้วควีนก็ไม่ได้มาคนเดียวเหมือนเดิมค่ะควีนมากับลูกสาวนะคะ ทุกคนโอเคค่ะเควสแรกนะคะ เราก็จะต้องไปนั่งสมาธินะคะ ใต้ต้นไม้ต้นนั้นนะคะ เราต้องไปนั่งบนหินนะคะ ทุกคนเดินไปใกล้ๆแล้ว ทุกคนจะเห็นรูปมือนะคะ แล้วก็กดนั่งได้เลยค่ะ นี่นะคะ ตามมาเลยนี่นะคะทุกคนนี่แค่นั่งแค่นี้นะคะ เควสของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน เราก็ไปกดรับเควสได้เคยได้เลยค่ะ ไม่ใช่รับเควสสิ รับสแตมป์นะคะทุกคน แล้วก็กดรับไปเลยจ้า นี่นะคะได้มาสามดวงเลยนะทุกคน ต่อมานะคะเราก็จะต้องไปหาอัญมณีนะคะที่เป็นแสงสีม่วงๆแดงๆอ่ะทุกคนก็เราวิ่งไปตรงหินได้เลยนะคะ ทุกคนมันจะ random นะคะ มันจะสุ่มว่ามันจะอยู่ตรงไหนนะคะ มันจะไม่ได้อยู่ที่เดียวกันกับควีนนะคะ ทุกคนทุกคนก็ลองเดินหาดูนะคะ มันอาจจะไม่ได้อยู่ที่เดียวกันเนาะเนี่ยอย่างตรงนี้นะคะจะเป็นสีเหลืองนะคะ ของคนอื่นก็อาจจะเป็นสีแดงก็ได้นะคะ ทุกคนนี่เราก็เดินหานะคะ ทุกคนเดินหาให้ทั่วเลยเนาะมันอาจจะไม่ได้อยู่ที่เดียวกันก็ได้นะคะ ทุกคนโอเค เดินไปเรื่อยๆเลยจ้าเป็นอัญมณีสีชมพูม่วงๆนะทุกคน แต่ว่าแสงมันมันจะเป็นสีแดงๆนะคะ โอเค เราเดินไปเลย เดินไปเลยจ้ะ หาไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคนลองเดินดูนะคะ ให้ทั่วแมปนะทุกคน นั่นไงทุกคนอยู่ข้างหน้านะคะ ตรงนั้นเลยตรงที่เรานั่งสมาธิตรงใกล้ๆกันเลยเนาะตรงที่เราทำเควสเสร็จเมื่อกี้นะคะ นี่โอเค เราก็หยิบได้เลยค่ะ กดมาเลยเป็นคริสตัลหรือว่าผลึกมันคืออะไรสักอย่างทุกคน แล้วเราก็เอาไปให้เทวรูปได้เลยนะคะ ทุกคนวิ่งไปใกล้ๆเทวรูปแค่นี้เควสเราก็สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ทุกคนโอเควิ่งไปเลยจ้า ไปเลยไปเลย นี่แค่นี้นะคะเควสของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนแล้วก็กดรับได้เลยค่ะ รับสแตมป์เนาะตอนนี้นะคะ ในวันนี้เนาะเราก็ได้สแตมป์มาทั้งหมดหกดวงนะคะ ทุกคนโอเคก็เควสนะคะมันจะมีวันละสองเควสนะคะ ทุกคนก็ลองไปทำดูกันนะคะ โอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ควีนด้วยนะคะ ที่สำคัญเลย ฝากกดกระดิ่งด้วยนะคะ ทุกคน บ๊ายบาย เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าวันที่สามเนี่ยมันจะมีเควสอะไรให้เราทำบ้างนะคะ ทุกคนในแมพ ฮีลลิ่งการ์เด้น เด้อทุกคนลองไปทำกันดูนะ